สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ดิฉันขอนำเสนอเกี่ยวกับข้อกำหนดมาตรฐานแรงงานไทย หรือมรทแปดพันหนึ่ง สองห้าหกสาม ในข้อกำหนดที่ สี่จุดหนึ่ง ข้อกำหนดทั่วไป ซึ่งมีทั้งหมด หก ข้อย่อยดังนี้ค่ะ ข้อกำหนดที่ สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง สถานประกอบกิจการ ต้องจัดทำระบบการจัดการเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อนำไปปฏิบัติ รักษาไว้ และปรับปรุงให้เกิดผลอย่างต่อเนื่อง ระบบการจัดการตามมาตรฐานนี้ต้องมีการจัดทำเป็นเอกสารในรูปแบบกระดาษ หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์จำนวน สี่ ระดับดังนี้ ระดับที่ หนึ่ง คู่มือการจัดการ ระดับที่ สอง ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ระดับที่ สาม วิธีการปฏิบัติงาน และระดับที่ สี่ เอกสารสนับสนุน มีการนำระบบการจัดการนี้ไปใช้ปฏิบัติ เช่น มีคำสั่ง หรือประกาศให้ใช้ระบบเอกสาร คำสั่งแต่งตั้งผู้แทนฝ่ายบริหาร เอกสารและข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เป็นต้น มีการรักษาระบบการจัดการนี้ไว้ โดยจัดให้มีระบบเอกสาร และข้อมูลในการตรวจติดตาม การปฏิบัติตามข้อกำหนด เช่น คำสั่งแต่งตั้งผู้ตรวจติดตาม แผนการตรวจติดตาม รายงานผลการแก้ไขป้องกัน เป็นต้น มีการปรับปรุงระบบการจัดการอย่างต่อเนื่อง โดยจัดประชุมทบทวนฝ่ายบริหาร เพื่อให้ระบบมาตรฐานแรงงานไทย มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ข้อกำหนดที่ สี่จุดหนึ่งจุดสอง สถานประกอบกิจการต้องจัดและคงไว้ ซึ่งขั้นตอนการควบคุมเอกสาร ได้แก่ การอนุมัติ การทบทวน การแก้ไข การชี้บ่ง การแจกจ่าย และการเก็บรักษา ข้อกำหนดที่ สี่จุดหนึ่งจุดสาม สถานประกอบกิจการต้องจัดทำและคงไว้ซึ่งขั้นตอนการควบคุมบันทึก ได้แก่ การชี้บ่ง การเก็บรักษา การป้องกัน การเข้าถึง ระยะเวลาในการจัดเก็บ และการทำลาย ทั้งนี้บันทึกที่กฎหมายระบุไว้ต้องมีรูปแบบ และมีวิธีการจัดทำ เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ข้อกำหนดที่ สี่จุดหนึ่งจุดสี่ สถานประกอบกิจการต้องมีข้อมูลที่จำเป็นเพื่อสนับสนุนและติดตามการปฏิบัติให้เป็นไปตามข้อกำหนดของมาตรฐานนี้ โดยสถานประกอบกิจการต้องจัดหาข้อมูลที่จำเป็นเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติตามมาตรฐานนี้ เช่น กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ผลการตรวจวัดสภาพแวดล้อม ข้อมูลการฝึกอบรม เป็นต้น ข้อกำหนดที่ สี่จุดหนึ่งจุดห้า สถานประกอบกิจการต้องพร้อมให้ผู้เกี่ยวข้องสามารถเข้าถึงเอกสาร ข้อมูล และบันทึก เพื่อให้มั่นใจว่าได้มีการปฏิบัติเป็นไปตามข้อกำหนดของมาตรฐานนี้ ดังนั้นสถานประกอบกิจการจึงต้องจัดทำเอกสารหรือบันทึก ที่แสดงให้เห็นว่าพร้อมที่จะให้ผู้เกี่ยวข้อง เช่น คู่ค้า ผู้ตรวจประเมินภายนอก และลูกจ้าง สามารถเข้าถึงเอกสารข้อมูลได้อย่างสะดวก ข้อกำหนดที่ สี่จุดหนึ่งจุดหก สถานประกอบกิจการต้องรวบรวม ชี้บ่งกฎหมายแรงงาน และมีการดำเนินการเพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ต้องทำทะเบียนกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และชี้บ่งว่ากฎหมายที่รวบรวมมีมาตราใดบ้าง ที่สถานประกอบกิจการต้องปฏิบัติตาม ข้อกำหนดทั่วไปในมาตรฐานแรงงานไทยนี้ เป็นข้อกำหนดที่มีขึ้น เพื่อให้สถานประกอบกิจการมีระบบเอกสาร ที่สนับสนุนการจัดทำมาตรฐานแรงงานไทย ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ และพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ
มาตรฐานแรงงานไทย เพิ่มโอกาสทางการค้า ยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน